ช่อง3มีโอกาส
อ๋อ โอ้ คือจริงๆได้มีโอกาสมาร่วมงานก็ถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเชียร์แล้วนะคะ คือเหมือนแบบ เป็นการที่ให้โอกาสในการที่จะแบบเหมือนได้เห็นอะไรใหม่ๆในตัวเราหรือว่าอย่างแบบลุคของละครหรือว่าในลักษณะการร่วมงานเป็นเล่นซีรีส์แบบเนี้ยคือจริงๆแบบเราได้เป็นหนึ่งในนักแสดง8คู่ก็ดีใจแล้วนะคะ คือไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องแบบถึงขนาดว่าเซ็นสัญญาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
มีข่าวว่าพี่หน่องก็เหมือนสนใจเรื่องต่อไปให้พี่เชียร์แล้ว
ค่ะ โอ้พี่หน่องขอบพระคุณมากๆค่ะ <laughs> อันนี้ยังไม่ทราบค่ะยังไม่ทราบยังไม่มีค่ะเพราะว่าคือในส่วนของเรื่องของเชียร์วันนี้นะคะที่เราบวงสรวงกันเนี่ยซ่อนรักกามเทพก็จริงๆยังไม่ได้เปิดถ่ายทำอย่างเต็มเรื่องเลยก็มีทำมีแค่ถ่ายในส่วนของเรากับเรื่องอื่นๆแต่ว่าใน
แสดงว่ามีติดต่อมาแล้ว
part ของเชียร์กับอย่างของเต้ยพงศกรนะคะก็ยังไม่ได้แบบเริ่มถ่ายทำเลยค่ะ
ถ้าสมมติเหมือนพี่เขายื่นข้อเสนอจริงๆพี่เชียร์มีแนวโน้มไหมคะ
ค่ะ
ที่จะเซ็น
แนวโน้มเหรอคะแนว
เซ็นอะไร
โอ้คือจริงๆก็ตอบยากนะคะแต่ว่าคือถามว่าดีใจไหมก็ดีใจนะเพราะว่าคือพี่หน่องให้โอกาสเชียร์มาแบบ หลายหลายๆโอกาสที่ไม่ใช่แค่ในเรื่องละครนะคะแต่ว่าในความน่ารักหรือว่าความเอ็นดูที่พี่หน่องมีให้เนี่ยคือเรารู้สึกแบบ คือดีใจมีความสุขหรือว่าอิ่มใจอยู่แล้วในทุกครั้งที่ไม่ว่าจะนึกถึงอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะคะก็ดีใจอยู่แล้วถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่หน่องค่ะซึ่งก็ถ้า มันเป็นไปได้ก็ต้องขอบคุณนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็จริงๆยังตอบอะไรไม่ได้นะเพราะว่ามันยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัญญาหรือว่าเรื่องของละครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หรือว่าเรายังดูที่อื่นไว้อยู่หรือเปล่าคะอะไร
คือจริงๆเชียร์ไม่ได้มีดูอะไรที่ไหนอะค่ะตอนนี้คือเหมือนเราแค่ทำงานตามที่เราตกลงไว้หรือว่างานที่เราได้ตกลงคุยกันซึ่งมันก็มีหลายๆช่องหรือว่ามันก็มีในหลายๆ แบบที่ไม่ใช่แค่ละครหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันเป็นลักษณะของตอนนี้เราเป็นนักแสดงอิสระถูกไหมคะซึ่งงานเหล่านี้เนี่ยมันเหมือนมันไม่มีการคุยวางแผนกันไปแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราตอบไม่ได้เลยเพราะว่ามันก็ไม่รู้ว่าในระยะเวลาหรือว่าอะไรกับที่เราตกลงไปแล้วเนี่ยมันจะลงตัวมากน้อยแค่ไหนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือในเรื่องของการเซ็นหรือว่าในเรื่องของละครเรื่องอื่นๆสำหรับทางนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการพูดคุยกัน
เรื่องอื่นพอจะมีบ้างหรือเปล่าที่เข้ามาให้เราได้เล่น
อ๋อยังเลยค่ะอย่างที่บอกคือณตอนนี้คือคิวมันต้องทำเรื่องนี้ให้เสร็จผ่านไปก่อนนะคะก็เอาคิวปิดให้ผ่านไปก่อนเพราะว่า ทั้ง8เรื่องมันไม่ใช่แค่เราถ่ายจบเรื่องเราแล้วเราจะแบบเหมือนลอยตัวคือเรายังต้องมีแบบไปอยู่ไปเจอกับเพื่อนๆเรื่องอื่นๆด้วยอะค่ะมันก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรเหมือนกัน
เรียกว่าพี่เชียร์ happy กับการเป็นอิสระอยู่นะตอนนี้
ก็โอ้ happy ค่ะคือจริงๆวันนี้ก็ happy มากสนุกมากแล้วก็มีความสุขคือเหมือนมันได้อะไรที่ สบายใจแล้วก็ได้มีโอกาสแบบเจอกับหลายๆคนที่เราไม่ได้เคยมีโอกาสร่วมงานกันมาก่อนนะคะมันก็เหมือนเป็นการต้อนรับที่ดีเหมือนกันแล้วก็คือทุกคนน่ารักอะค่ะเราก็เลยรู้สึกแบบมันสนุกมากสำหรับวันนี้ด้วยซ้ำอะค่ะ
มองไว้ไหมคะว่าจะเป็นอิสระอีกถึงเมื่อไหร่
ถึงเมื่อไหร่เหรอคะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างตอบยากเพราะว่า 1มันเป็นเรื่องที่ เรายังมีงานที่ยังไม่ได้ทำที่เราได้ตกลงคุยไว้แล้วอันนั้นข้อ1นะคะข้อ2คือ เราก็ยังไม่รู้ว่าระยะเวลาที่มันจะไปจบหรือว่าอะไรและระหว่างทางนั้นเนี่ยมันจะมีอะไรที่เข้ามาอีกหรือว่ามีอะไรที่คุยเพิ่มเติมกันอีกน่ะค่ะซึ่งก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ อนาคตมากๆเลย <chuckles> ค่ะ
งั้นก็รอดูเนาะ
ค่ะ ครับผม
ค่ะ
มีคนแอบเห็นว่าเข้าไปตึก True for You ไม่รู้ว่าเข้าไปทำอะไรหรือเปล่า
ติด True for You
เข้าไปในตึก
ตึก
เข้าไปในตึก True for You เรามีแบบ
เดี๋ยวนะตึกอยู่ไหน
ตึกพัฒนาการได้ไม่ได้ไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่แล้ว <chuckles> ไม่มีค่ะไม่มีไม่ได้ไปค่ะแต่ถึงไปก็ ไม่เป็นไรเนี่ย <chuckles> เออแต่ว่าคือไม่ตอนนี้คือไม่ได้ไปค่ะอืม
มีโปรเจกต์อะไรจะร่วมงานกับเขาหรือเปล่า
เออมีโปรเจกต์อะไรไหม
อืมก็ จริงๆกับทางช่อง True ก็มีติดต่อคุยงานอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันซึ่ง ช่องอื่นๆก็มีค่ะเพราะว่าเราเป็นนักแสดงอิสระไงคือมันก็พอเราอิสระปุ๊บใครสามารถที่จะไปร่วมงานได้กับช่องต่างๆซึ่งเป็นเราก็มีโอกาสทางช่องต่างๆที่ติดต่อเข้ามาอยู่แล้วอะค่ะ
เป็นเขาเรียกอะไรนะซีรีส์หรือละครหรือว่างานพิธีกรอะไร
อะฮะ คือตอนนี้ก็คือมันยังตอบไม่ได้100%นะว่าติดต่อเรื่องอะไรหรือว่าเพราะว่าคือเราเองก็ยังไม่ได้ตกลงถึงขนาดที่ว่าเราจะทำแน่นอนหรือว่าเราสามารถทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้มันเป็นเรื่องของการเจรจากันอยู่เรื่องคิวเอยหรือว่าเรื่องความสะดวกในการทำงานร่วมกันอะไรแบบเนี้ยนะคะก็ต้องรอเช็กกันไปก่อนค่ะ
แล้วค่ายนั้นติดต่อมาหาเราจริงๆ
อะไรนะคะ
ค่ายนั้นติดต่อมาหาเราจริง
คือมีจริงๆก็อย่างที่บอกคือมันไม่ใช่มีแค่ช่อง True อย่างเดียวมันมีหลายๆช่องเลยที่อย่างที่บอกอะค่ะคือตัวที่เป็น อิสระในการที่จะไปร่วมงานกับช่องอื่นๆที่เกิดขึ้นตอนเนี้ยค่ะ มันก็มีจำกัดซึ่งเชียร์เป็นหนึ่งในนั้นฉะนั้นแล้วก็มันมีหลายๆช่องที่เข้ามาคุยกับเราอยู่แล้วนะคะ
เรียกว่าตอนนี้พี่เชียร์ก็เปิดกว้างกับทุกๆค่าย
คือต้องบอกว่านี่คือความตั้งใจเราอยู่แล้วที่เราแบบเลือกจะเป็นอิสระเพราะว่าเราอยากที่จะแบบเหมือนได้วิชาอะไรต่างๆจากหลายๆที่ซึ่ง วันนี้คือเราได้มีการรับการติดต่อมาแต่ว่าอะไรก็ตามที่เราอาจจะไม่ได้สะดวกไปร่วมงานด้วยหรือว่าอะไรก็ต้องขอโทษแต่ว่าก็ยังขอบคุณนะคะเพราะว่าหลายๆโอกาสที่เชียร์ทำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะคือมันก็ให้วิชาอะไรที่แตกต่างกันจริงๆซึ่งเนี่ยมันตอบโจทย์มากๆการที่เราก้าวมาเป็นนักแสดงอิสระค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปก่อนนะคะ